สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาย่างกุ้งยั่วๆ จ้า ยั่วๆ แซ่บๆ กุ้งหมึกจ้า เกือบบ่ทันนำเขาพี่น้อง มันสิเบิดก่อน น้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆ แซ่บๆ ยั่วๆ จ้าทุกคน กุ้งยังเต้นกระดึกกระดึกอยู่นะพี่น้อง บ่ตายเด้อ เฮากินสุกบ่ตายเด้อ บ่เป็นโควิดเด้อ บ่ตาย กินโลด ส่ำสิกิน ซุมเจ้า เฮามากินสุกบ่เป็นหยังเด้อ บ่ต้องย้านเด้อทุกคน อุดหนุนเขาเจ้าแหน่ อีต้นสัตว์เขาเจ้า กุ้งหั่นมันบ่ตายดอก กินปลอดภัย กินสุกนะ มันบ่จำเป็นกินดิบก็ได้เนาะ นี่ พวกเจ้าได้ยินเสียงเทศน์บ่ เพิ่นเทศน์ข้ามคืนแหม บ่ถ่ายเห็นหน้าก็ได้เด้อมื้อนี้เด้อ มิดอิ่มซิมนี่ บ้านไผบ้านมัน พุ้นมิดคัก มิดแน่ เหลือแต่ผู้เดียวขอหลอ เหลือแต่เฮาตั๊ว มิด ข้างๆ ก็มืดตึ๊บ นี่เห็นบ่ มืดไปหมดทุกบ่อน มา มา มากินกันพี่น้อง เอา ซ้ำพอแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวไว้มื้ออื่นเจอกัน จวดกัน เห็นหน้ากัน จุ๊บๆ จ๊อบๆ คิดฮอดเด้อ